สวัสดีค่ะ แม่ให้ดูทองสร้อยข้ามขั้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ จากที่ขึ้นมาแค่ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้น้องขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วค่ะ อะไรจะเก่งขนาดนั้นลูก <coughs> แล้วอย่างนี้มันจะอยู่ไหมเนี่ยที่แม่ทำไว้เนี่ย อยากไปเป็นแมวจรเหรอลูก อยากเป็นแมวจรใช่ไหมอยากออกไปเป็นแมวจรใช่ไหม อยู่กับแม่ดีๆไม่ชอบใช่ไหมลูก ฮะแล้วจะลงได้ไหม ลงได้ไหมเนี่ย ดูท่าทางจะลงไม่ได้ค่ะสงสัยแม่ต้องช่วยค่ะ สงสัยแม่ต้องช่วยนะ ดูนะคะจะลงยังไงทองสุกอีกคน ทองสุกอีก ไม่ต้องขึ้นไปลูกไม่ต้องขึ้นไปลงมาลงมา ลงมาลงมากันเลย ลงมากันเลยลงมากันเลยไม่ต้องปีน ดูนะคะ ดูสองคนทำ อย่างนี้แม่ต้องทำยังไงเนี่ย จะเอาหนูอยู่ไหมเนี่ยลูก หรืออยากจะออกมาเป็นแมวจร ฮะ ถ้าแม่เผลอนี่ออกไปเป็นแมวจรเลยนะลูก โอ้ดูอยู่ข้างบนยังทะเลาะกันอีก วิวมันสวยเหรอลูกข้างบนน่ะ ฮะข้างบนวิวมันสวยเหรอ ลงมาเลยลงมาเลย ลงมาเลย ลงมาเลยนะลงมาเลยนะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่เอาเด็กๆสองคนนี้ลงมาก่อนค่ะ